สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการ เข้า safe mode ของ Windows 10 นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์ในบางอย่างที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขใน safe mode นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่3วิธีด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ท่านเลือกใช้ตามความเหมาะสมของท่านนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็ ทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วกดปุ่ม F8 นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับย้ำๆนะครับ กดแบบรัวๆนะครับ มันก็จะเข้าหน้า นี้ขึ้นมานะครับ Advanced Boot Option นะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนปุ่มลูกศรลงมาตรงที่ Safe Mode ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม Enter นะครับ เพื่อเข้า Safe Mode ได้เลยนะครับ วิธีที่2นะครับในกรณีที่ทำวิธีแรกนะครับก็คือกดปุ่ม F8 แล้วก็ไม่ได้ผลนะครับมันก็จะเข้ามาในหน้า Windows ปกตินะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม ตรงนี้นะครับมาที่ปุ่ม Start นะครับ Start เมนูแล้วก็มาที่ ปุ่ม Power ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่ม Restart ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Shift ค้างไว้อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็กดปล่อยกดปุ่ม Shift ได้แล้วนะครับ เมื่อมาหน้าต่างนี้ก็มาเลือกตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางตัวนี้นะครับ ที่มีรูปเครื่องมืออยู่นะครับ คลิกไปนะครับ เมื่อมาหน้านี้ก็มาเลือกตรงที่ Advanced Option นะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือกที่ Start Setting ตัวนี้นะครับ Start Up Setting นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Restart นะครับ เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม Restart เรียบร้อยแล้ว เครื่องก็จะทำการ Restart ให้เรานะครับ เมื่อเครื่อง Restart ขึ้นมานะครับ มันก็จะมาอย่างหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าเดียวกันกับที่เรากดปุ่ม F8 นะครับ แต่ในกรณีนี้ก็คือในขณะที่เราเปิดเครื่องอยู่แล้วเราอยากจะ Restart เครื่อง แล้วก็ให้เข้ามาหน้านี้เลย โดยที่ไม่ต้องกดปุ่ม F8 นะครับ ก็ทำตามเหมือนวิธีที่ 2 นะครับ วิธีที่ 3 นะครับก็ ให้ไปเซตค่าที่ MS config นะครับ ก็คือไปที่ช่อง Search ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า MS config เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาคำว่า System Configuration ตรงนี้นะครับ เครื่องบางเครื่องอาจจะคลิกแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ แต่ในเครื่องของผมนั้นผมจะใช้วิธีการคลิกขวา แล้วก็ Run as admin ตัวนี้นะครับ เพื่อเปิด config ขึ้นมานะครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับก็คือ System Configuration ตรงนี้นะครับ ก็มาที่เมนูแถบ Boot ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ Safe Boot นะครับหลังจากนั้นก็คลิกโอเค มันก็จะถามให้เรา Restart เครื่องนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Restart นะครับ เมื่อเครื่องทำการ restart แล้วนะครับ มันก็จะ เข้าไปใน Safe Mode ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ครับตอนนี้เครื่องได้รันเข้ามาที่หน้า Safe Mode ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเรา ไปเซตค่าที่ msconfig แล้วนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นตามที่เราต้องการ เมื่อเราแก้ไขค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราเลือกวิธีที่ 3 นะครับ เราจะต้องไปเซตค่าคืนนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ไปเซตค่าคืน เวลาที่เราทำการรีสตาร์ทเครื่องนะครับ มันก็จะวนมาที่ safe mode ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นการเซตค่าคืนไปให้เข้าหน้า Windows ปกตินะครับ ก็มาที่ This PC ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่ This PC นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็มาที่ Drive C นะครับแล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Windows แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า System 32ตัวนี้นะครับ System 32 ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ ไปเลือกนะไฟล์ที่มีชื่อว่า msconfig นะครับ ตัวนี้นะครับ เลื่อนมาหาไฟล์ตัวนี้นะครับคำว่า msconfig อยู่นะครับ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการเปิดไฟล์นี้ขึ้นมา ถ้าหากว่าดับเบิลคลิกเปิดไม่ได้ก็ผมจะใช้การคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ Run as admin นะครับ เพื่อเปิดนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าต่างเหมือนกับที่เราเปิดในหน้า Windows ปกตินะครับ ก็มาที่แถบ Boot นะครับ แล้วก็มาเอาเครื่องหมายถูกออกจากคำว่า Safe Boot ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกที่ Apply แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะให้เราทำการ Restart เครื่องนะครับ แล้วก็ทำการ Restart เครื่อง เมื่อเรา Restart เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Windows ของเราก็จะบูตเข้าไปยังหน้า Windows ปกตินะครับ
ทั้ง 3 วิธีที่ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้เลือกใช้นะครับตามความเหมาะสมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ